สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนหมอปลาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินเสียงห่วยเช่นเคยค่ะ บอกแล้วว่าพี่ธนกิจเขาดีจริงๆ พี่ธนกิจยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ยังไงก็ไม่ใช่ลุงพล ไม่คิดว่าลุงพลทำแน่นอน
ยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะผมก็อยากรู้ว่าใครมันทำน้องนะครับผม
ที่นา
โอ้ยที่นาผมจะไปสนใจอะไรผมใครจะทำงานอะไรผมไม่สนใจหรอกผมขับรถไถเหมือนกัน ผมตามถนนเหมือนกันนี่ก็สวนทางก็พยักหน้าอย่างเงี้ยเหมือนกัน
แอดมินเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพี่ธนกิจมากเลย ช่วงดึกของคืนวันที่ 24 กันยายน มีชายหญิง2คนบอกมาจากโคราชนั่งรอลุงพลที่ทางหน้าบ้าน มืดค่ำไม่ไปไหน วันนี้ลุงพลไม่อยู่บ้านซะด้วย พี่ๆยูทูบเบอร์ถามแล้วก็ยังไม่ไป ยังนั่งรอลุงพลอยู่ จนต้องไปถามอีกรอบ บอกไม่มีเงิน พี่ๆยูทูบเบอร์ก็เลยพาขึ้นรถไปส่งที่บ้านย่าอาชิ เพราะแกเปิดโฮมสเตย์พี่ๆยูทูบเบอร์ยังจะช่วยจ่ายค่าที่พักให้ครึ่งนึง แต่พอคุยกันแล้วตกลงกันไม่ให้พัก เพราะย่าอาชิอยู่กับหลาน2คน เลยให้ไปนอนวัด หรือไม่ก็ที่โรงพัก สรุปโทรหาเจ้าหน้าที่ให้มารับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงบ้านย่าอาชิ ผู้ช่วยสอก็มานั่งรอแป๊บเดียวก็ไฟดับ ดีนะ บ้านลุงพลยังมีแผงไฟโซลาร์เซลล์ที่ยังพอเปิดสว่างได้ ถึงจะมาดีก็ต้องระวังไว้ก่อน ขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ที่ยังคอยเป็นหูเป็นตาให้ลุงพลอยู่ ไปดูคลิปเต็มๆที่ช่องพี่จิมมี่เรื่องจริงได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านเป็นหูเป็นตาแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม save พี่ Impossible หรือพี่ธนกิจด้วยนะคะ ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องดาวเดือนฟ้าชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ